งอเกมแรกของเราครับกับเซิร์ฟเวอร์หลักแล้วนะฮะกับ ธอร์น เอ็ม วี พี ไปเลยแม่ทีมขาดแต่ก็ชนะครับผม ภูมิใจ หล่อเท่ สวยเท่แล้วกัน <laughs> การเปลี่ยนแปลง Battle Pass สวัสดีครับ ชาว BadnessGamer โอ้มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะก่อนนี้ท่านอีกกันในเกม RainbowSix Siege ครับ ก็อัปเดต patch ใหม่ล่าสุดครับ High Calibre นะครับผมก็เรียกได้ว่าตัวละคร ธอร์น นะครับก็ได้เข้าเกมกันเรียบร้อยแล้วนะ เข้าเซิร์ฟหลักกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานพอสมควรเลยนะฮะ ไหนมีอะไรบ้าง ซึ่งนี่ผมยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งดูเองแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคเป็นคลิปเนาะไหนบทนำนะครับผม ธอร์น ธอร์น Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ หลายคนบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่มากเลยนะฮะเรียกว่าเท่กว่าตัวละครเก่าๆเยอะนะครับ ความคืบหน้าอันนี้ก็เป็น skin เนาะ ว้าว อ๋อ นี่เป็นในส่วนของพื้นพื้นหลัง skin พื้นหลังตัวละครนะครับ ก็มีสีขึ้นมาแล้วนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวไว้ซื้อแน่นอนแหละแป๊บนึงขอขอดูหน่อย ผมก็ยังไม่ได้ดูในส่วนของ Battle Pass เลยนะครับ หลายๆคนก็มีบางคนก็บอกว่า Battle Pass ซีซั่นนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะ แต่ผมว่าก็มีการปรับใหม่ ซึ่งเรียกว่าผมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นแฟนตัวยงนะ Rainbow Six นะครับ ก็ไม่ต้องคิดเยอะซื้อแน่นอนนะฮะ โอเคซื้อเลยครับอย่าคิดเยอะ ผมซื้อแบบเดิมชอบชอบนั่งเก็บเวลครับไป ซื้อไปเลย กดซื้อจ้า อ่าปลดล็อกตัวละคร ธอร์น ฮ่าฮ่า อ่าต้องข้ามเออไม่ข้ามก็ได้ โอเคปลดล็อกแล้วฮะ ตรอนตรอนตรอนนะครับน่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนน่าก็เรียกได้ว่าปืนค่อนข้างโกงเนาะกดภารกิจท้าทายนะมีอะไรให้เล่นบ้างครับ เปิดมาในส่วนของ Battle Pass ตอนนี้ ไม่โหลด โอเค <laughs> งั้นเราไปดูในส่วนของ <laughs> เป็นส่วนของอันนี้เลยแล้วกันครับ skin สุดท้ายนะครับ skin level ร้อยนะ ร้อยหนึ่งนะ โอเคโหลด โอ้โหไกลมาก เป็นปืนอะไร โอ้ยเป็นปืนที่ผมเคยเอาคลิปลงในเพจด้วยครับกระบอกนี้เรียกได้ว่าปืนมนุษย์ต่างดาวนะครับผม <laughs> Ethereal Flux นะฮะมนุษย์ต่างดาวจริงๆออกมาอยู่ในส่วนของเลเวลร้อยนะฮะแล้วก็ชุดของคาเวล่าครับทริปเกณฑ์พลนะครับอ่าแล้วก็เป็นชุดเนาะ ก็เป็น skin นะครับเป็น skin <laughs> skin ปืนเรียกว่าปืนจักรวาล <laughs> ปืนอวกาศนะครับผมโอเค ซึ่งในส่วนของตอนนี้นะครับก็มีอะไรให้ให้อันนี้กันบ้างนะฮะก็ไม่ได้เล่นนานจริงๆนะบอกไว้ก่อนเลยไม่ได้เล่นนานมากฮะ ตรอนตรอนโอ้โหปรับเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยเว้ย คลังอุปกรณ์ว้าวเลือกแบบนี้เลยนะ นี่แล้วก็ใส่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับอ่าโอเคกด spacebar ในการใส่นะรูปลักษณ์ เฉลิมฉลองเฉลิมฉลองชัยชนะอ๋อมีกดแบบ อันนี้เครื่องแบบอ๋อมีการปรับแบบนี้แล้วนะ ว้าว รูปเจ้าหน้าที่ผมมีเลือกรูปด้วยเหรอ โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> เลือกสีโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่ผมต้องมานั่งใส่ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ Oh my god นี่ไงก็ที่ผมเคยพูดไปว่าธอร์นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างอายุน้อยนะยี่สิบแปดเท่านั้นเองนะฮะ ประวงประวัติก็โอเคตามนี้เลยนะครับแหมไม่เล่นสักทีแหมอุตส่าห์กลับมาเล่นนะครับร้านค้ามีอะไรขายบ้าง skin Maestro แล้วก็ Vigil เนาะ Elite นะฮะ ก็ตามนี้นะครับไป คิดถึงเหมือนกันถ้าไม่ได้เล่นนานมากลุยครับอ๋อตอนนี้เอาแบ็กก็ปรับมาแล้วเนาะเออไปลองเล่นกันหน่อยไหมโอ้หน้าเลือกก็หน้าหาห้องก็เป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ น่าสนใจ เนี่ยแล้วผมต้องมานั่งใส่สีทุกตัวละครเลยใช่ไหมครับ โอ้ my god <laughs> อ๋อถ้าใส่แล้วก็จะเป็นสีแดงแบบนี้โอ้โห ก็คือต้องใส่ตัวละครที่เราเล่นแหละอืม <laughs> โอเคครับผมเจอห้องกันแล้วนะฮะกับด่าน Outback ครับผม ก็เปลี่ยนสีไปแล้วเนาะตามที่ผมเคยเล่นไปในเซิร์ฟ test นะครับผม โอเคนี่ก็เกมแรกในรอบหลายวันเลยนะครับ <laughs> ที่กลับมาเล่นจริงๆนะ เลือกตัวละครฝั่งนี้ก็เล่นอะไรดี เล่นน้องบัคแล้วกันเพิ่งใส่ skin มาก็มีในส่วนของการเลือกสีอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะโอเคเลยนะ ถือว่าทำมาได้ดีนะก็แบบได้เห็น skin แล้วนะครับไม่ต้องมานั่งเลือกแล้วก็ไม่รู้ skin รูปอะไรนะฮะ เฮ้ยผมใส่สีมาแล้ว ไงคนอื่นเขาเพิ่งเข้าเกมกันมาดิไม่ใส่สีผมใส่มาแล้ว <laughs> ช่วงเต็มตัวหลายคนก็บ่นในส่วนของเรื่องเข็มทิศกันเยอะพอสมควรนะเพราะแบบว่ามันจะมีมาทำไมวะ <laughs> บังจอ <laughs> ก็อืมก็ความคิดทุกคนทุกคนเป็นไงครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วส่วนตัวก็ ผมว่ามันก็เล็กลงเนาะตอนแรกมันรู้สึกมันใหญ่กว่านี้อ่าตรงนี้เจาะได้แล้วนะฮะ ชั้นหนึ่งล่ะครับ ได้เลยเพื่อน วีจิวด้วยแหละ โอเค ลื่นไหลไหมลื่นไหลไหมโอเคโหไม่ได้นานเหมือนกันเนี่ย โอ้โห โอเคเกมนี้กระสุนออกจากกล้องนะครับ <laughs> แซวเฉยอุ้ย ขอบคุณมากเพื่อนอุ้ยโดนหนึ่งที สวยอยู่ สวยเลยเปิดมาก็มีคน มอนทเนตเทดเน่ อุ้ยระเบิดระเบิด อุ้ยเพื่อนเกือบยิงเพื่อนไม่ใช่หรอเมื่อกี้ที่ไม่ได้เข้าไปอ่ะ ไปเลยเพื่อน มาเปล่ามาเปล่า อ้าวศัตรูเหรอ <laughs> โลโก้เพื่อนมันบัง <laughs> ได้ป่ะเพื่อนโอเคสวย เออโอเค <laughs> อ๋อเขาอยู่ข้างในโอ้เพื่อนติ๊กแล้วผมไม่เห็น <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ศัตรู <laughs> โทษทีโทษทีขอเวลาปรับตัวก่อน นั่นแหละดีฮิมานะแล้วกัน โอ้ตอนนี้หน้าตรงนี้ก็แสดงใหม่ด้วยนะวู้ สวยดีสวยดี <laughs> ผมต้องยิงคนแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ตกใจจริงนะเมื่อกี้แบบเฮ้ยคนปะวะเพื่อนเราปะวะ <laughs> อุ๊ย แคสเตล เพื่อนจัดการมาหน่อยเร็ว เอาเพื่อนเข้ามาแล้วว่ะ อ๋อเซตขึ้นละ เออขึ้นช้าโอ้แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของหน้าตอนตายใหม่ด้วยนะ
Hard left, hard left, Flores.
ก็ก็ก็มองยากอยู่ <laughs> เต็มเต็มจอเลยว่าคุณเอ้ย
Hard left. Hard left.
เอาเพื่อนเออ
Operator standing.
ทางขวา เออ
We have been eliminated.
ไม่รอดครับผมอ๋อให้เราเล่นทรอนไงใช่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 แหละ <laughs> กับตูตีตูตี จะได้เล่นไหม มาลองดูกันครับ ไม่ผมเลือกจุดเกิดไม่ได้อ่ะ what อ่ะ อ่ะโอเคผมไม่ให้ผมเลือกเหรอไม่เป็นไรผมเลือกทอนทันแล้ว ฮ่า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 สกง skin นี่ไม่ใส่ด้วยเอ้ยไม่ใส่ไปแบบเพียวๆเลย นะครับเราใส่ลวดหนามดีไหมหรือว่า deploy shield เอาลวดหนามแล้วกันนะครับจะได้ ใช้กับระเบิดของเรานะครับผมอ๋อสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ กลายเป็นเกมโชว์สีเอ่อสีพื้นหลังตัวละครไปละ <laughs> Reinforce the wall ก่อนเลยจ้าทุกคนที่เห็นในส่วน interface ใหม่ที่เกิดเอามาเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับรู้สึกว่ามันโอเคไหมหรือว่าไม่โอเคลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมเออผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะฮะซึ่งโดยตัวผมก็มันก็ดูดูเรียบ ขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยโดยเฉพาะตรงเข็มทิศนั่นแหละที่น่าจะน่าจะขัดหูขัดตาที่สุดแล้วผมว่าถ้าไม่มีน่าจะดูดีกว่านี้เยอะนะแต่มันก็ต้องมีแหละเพราะว่าต้องบอกทิศไง
Ten seconds left. Five seconds left. Op four located the bomb.
เข้าใจผม เข้าใจ โยนระเบิดไว้ Reloading เจาะรูไว้ ก่อนนะครับ
Bomb has been located by Op four.
อืม อ่าโอเค reload รอผมว่า reload ไวอยู่นะปืนกระบอกนี้ เสียงหายเลย อุ้ยได้เฉยเพราะนี่เสียงปีนไงก็เลย
Op four, last stop standing.
ตอดไว้ ก่อน เดี๋ยวไม้เจาะแล้วจ้า นึกว่าศัตรูน่ะ อุ้ยเกือบตายเพื่อนนัดเดียว ยิงมันอีไซ nice ฮ่า
Op four eliminated. Mission successful.
สุดยอด คิดว่ามีเราคนเดียวเลยงั้นเหรอเพื่อนจัดการมาเลยเออสวยครับผม ก็ดูดีอยู่นะจ๊ะ รอบที่สี่ครับ หยิบหยิบพี่ทอนของเรามาเหมือนเดิมตอนเรียกพี่เรียกน้องเรียกมาหมดอะ <laughs> คือมาเลือกตรงนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยไปต่อไม่ได้เราต้องรีบรีบรอพอไปถึงปุ๊บหลอดปุ๊บกดเลย นะครับผมนี่ไงล่ะโอ้โหคำนวณมาแล้ว <laughs> ปืนพงปืนพกนี่ไม่ได้หยิบมาใช้แล้วบอกเลยว่าเกมแรกนะฮะ อย่าหวังเลยว่าจะได้ทรอนไปจากเรานะครับผมผมหยิบหยิบก่อน <laughs>
Secure the area. Keep bombs protected.
เฮ้ยโอ้ดิคุง nice Reinforce the wall คุณคิดว่าระเบิดผมเนี่ยจะสามารถฆ่าคนได้บ้างไหม มัน <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฆ่าคนได้นะครับ มีตัวเห็นผมแล้วว่าเอ้ย โดนบุ้มบัมบุ้มบัมอยู่อะ โอเคซ้ายมา ตาย อุ้ยมันนั่งมาคือที่เสียงแล้วแบบยิงไม่ทันครับมันนั่งมา รอ ยิงมาเพื่อนสวยครับ
Op four last stop standing.
สวยครับ โอเค มีการจ่อยแล้ววะฝั่งนู้นจ่อยเยอะจังวะ เพื่อนจะจัดการได้ปะ timing ครับและจัดการไปโผล่ไปยิงนี่คือได้เลยนะ ผมว่าได้ขวา ในสาม สอง หนึ่งอยู่ข้างบนเหรอ เออสวยครับอ่าฮ่าโอเค
Four eliminated. Successful.
เฮ้ยเห็นแล้วแล้วก็ เอ็ม วี พี ไว้ทุกคนเฮ้ยเกมแรกเกมแรก เออได้ตั้งตัวหนึ่ง ไม่ <laughs> เป็นไรครับ งอเกมแรกของเราครับกับเซิร์ฟเวอร์หลักแล้วนะฮะกับ Thorn เอ็ม วี พี ไปเลยแม่ทีมขาดแต่ก็ชนะครับผม ภูมิใจ หล่อเท่ สวยเท่แล้วกัน <laughs> เกมแรกเรา warm มาต้อง warm มือก่อน นะฮะอืม ใช่แหละ warm มือก่อน อ่าเดี๋ยวนี้มีชัยชนะแรกของวันแล้วด้วยนะ อุ้ยเพิ่งเห็นซอง Alpha Pack เปลี่ยนสีแล้ว ว้าวไม่ใช่ซองสีแบบเดิมแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะครับไม่ใช่สีเหลืองแล้วนะฮะ Secure the area ควบคุมพื้นที่ โอเคเลยจ้าด่านนี้ก็ต้องเล่นบั๊กสิครับ <laughs> เปล่าหรอกตัวยังไม่ใส่ skin มายังไม่ใส่สีข้างหลังมาแต่บั๊กนะใส่มาแล้วหุ้ยมันคงต้องมีสกง skin กันแล้วว่ะโอ้ รีบจังผมควรเช็คโดรนก่อนไหม
Secure the room. Protect the
เพื่อนเราเข้าไปแล้วเหรอ
Resume secure
โอเค
neutralized.
ข้างหน้ามีคนเพื่อนเราเข้าไปแล้ว
Op four last operator standing.
เอา เอา ผมก็นึกว่าเขาไปกัน
Biohazard.
อะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่ยิงผมเฉยเลยนี่เลยฟอเรสเอาไประเบิดใส่หน้ามันจริงๆวันนี้หลักๆก็คืออยากจะมาลองเล่นในส่วนของแบบ patch ใหม่นะฮะ patch ใหม่ล่าสุดนะสำหรับเอ่อเยียหกซีซั่นสี่นะครับก็อืมลองเล่นไปเรื่อยๆเล่นมาสักเกมหนึ่งก็มันก็จริงๆมันก็ gameplay ก็ยังเหมือนเดิมแหละนะครับก็ยังเป็นความเป็น Rainbow Six อยู่เนาะแต่ก็ในส่วนของ การปรับอะไรหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะส่วน interface เนี่ยชัดเจนสุดแล้วก็แต่ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะโดยส่วนตัวพอมาเล่นเองแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับก็พอ
Ten seconds to go. Five seconds to go.
ปรับปรุงชินกันไปนะครับผมค่อยๆทำความเข้าใจกันไปเนาะ ผมหาทางเข้าไม่เจออุ้ยมีรูด้วยแหละ เราเอาโดรนไปก่อนเลยครับริทโรลุยครับผม ผมจะไประเบิดโล่มัน สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเก็บไปแล้วหนึ่งโล่ ยิงไปก่อนละมา ถ้าหิวก็มาเลยเพื่อน งั้นเอาโดรนไปเลยครับ <laughs> ผมไม่รีบไม่ร้อนฮะ เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าสนุกครับเฮ้ย ไม่เป็นไรเรียก <laughs> เดี๋ยวผมเยอะแล้วดิ ไปเลยเพื่อนๆ อุ้ยจะหมดเวลาแล้ว เข้าทันไหมเนี่ย อุ้ยเข้าไปพอดีเลย อุ้ย เอ้า ตายเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ บทจะฆ่าได้ก็ฆ่าได้เฉยเลยครับ ดีครับดีดีชอบชอบ อ่ะ เรียบร้อย บึ้มบั่มบึ้มบั่ม บึ้ม สวยครับ น่ามีคนแหละผมว่า ผมยังหาทรอนไม่เจอเลย
One op four remaining.
ตายครับ เอื้อ สุดท้ายแล้ว ผมว่าเขาจะไม่
Secure the container.
เข้าแล้วนะ
fifteen seconds left.
ตายซะเพื่อน <laughs> ฮ่าฮ่า
Hostile activity. Securing the container once the threat is neutralized.
ไงบอกแล้วว่า อันแรกเราวอร์ม
Op four eliminated.
อันนี้เราเล่นจริง
Friendly mission successful.
<laughs> แม่ แต่ชอบมากครับ ฟอเรสฆ่าได้นี่ โดยใช้โดรนนี่สุดยอดภูมิใจ ต่อไปหยิบทรอนกันดีกว่า นี่ไง อันนี้กดได้แล้วหยิบทรอนเลยครับ อืม คนอื่นไม่เลือกตัวเลยเรามาก่อน โอ้โห รวดเร็วทันใจ
Op four drone has found the biohazard container.
สวัสดี ครับ เพื่อนว่าไงครับ
Biohazard container at all costs.
ไม่เราไม่ยอมให้โดรนได้ออกจากตรงนี้หรอกนะ เพราะจริงๆปืนทองก็เป็นปืนที่เอาไว้เจาะพวก เนี่ยเจาะได้ดีเลยนะ มันเป็นมุมมันดีมากเลยอะจริง มีคนพิมพ์ว่าดีจ้าด้วยว่ะ <laughs> สวัสดีครับ พูดอะไรวะ พูดอะไรครับเนี่ย ไม่ได้ยินเลย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคน
They ceased attempting to secure the container.
เล็งขวาไว้อยู่เพื่อน อ้าวมันเข้าไปตอนไหนเนี่ย
Securing pause. Take out the hostage.
แฟตบ้าเอ้ย ยิงไปก่อนเพื่อน ตาย เสียวขาจังเลย อ๋ออ๋อ <laughs> กำลังมองขาเลย <laughs> โอ้เขาเล็งแบบรูนิดเดียวเอง เอื้อ
One friendly remaining.
ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะเพื่อนๆ เพื่อนต้องสู้มาแล้ว หยิบปืนมาแล้วครับ
Protect the biohazard.
เออ ระเบิด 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 อุ้ย เอา อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยได้คิวอีกแล้ว โอ้โห นี่
Friendlies were eliminated.
เรียกว่าถือใส่ระเบิดบุ้ม โอ้โห ระเบิดถอนข้านก็ภูมิใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ว้าว nice skill <laughs> โอ้โห ไม่ต้องยิงเลย
Successful.
<laughs> แม่ยิงไปแล้วไง เรายิงไปหลายตัวแล้วนะครับ ไอ้มีการ จี จี ครับด้วยว่ะ สุดยอดครับผม ไม่เป็นไร หัวหัวเราแดงมาเลยนะครับ ก็ยิงไปห้าตัวก็โอเคครับ ไม่ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เกมนี้นะครับ ก็เรียกว่าชนะมาอีกสองเกมรวดๆเลยนะ ซึ่งไม่ได้ยิงใครเลย <laughs> แม่ดูเดือด อ๋อเนี่ยชนะหนึ่งเอ่อได้หนึ่งเวลแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะปลดล็อกเลเวลนะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับในส่วนของ Rainbow Six Siege นะครับ Year หก Season สี่นะครับ High Caliber โดยส่วนตัวก็รอพอได้กลับมาเล่นนะครับ ก็ยังสนุกอยู่นะครับ ก็ยังมีความเป็น Rainbow Six ที่เราเคยเล่นกันมานะครับ คือผมไม่ไม่ไปเทียบในส่วนของ Rainbow Six ตั้งแต่แรกๆนะ อันนี้คือเอาในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นมีความเป็น Rainbow Six อยู่นะแม้ว่าจะมี skill อะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะก็ก็ยังสนุกอยู่นะครับผมก็ไว้เดี๋ยวว่างๆมาทำคลิปให้ดูอีกแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมขอไปฟาร์มฝีมือก่อนนะครับไม่ได้เล่นเกมนี้นานครับสวัสดีครับ